ดราก้อนครับป๊าป๊าเห็นไอ้ที่ดึงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลูกไอ้ที่ดึงชูดเบเบดเนี่ย
เขาเรียกกันว่า launcher ครับ
อ๋อมันมีทั้งหมดกี่แบบลูกป๊าเห็นมีหลายแบบมากเลย
มันมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบครับ
อ๋อมีอะไรมั่งอะครับ
จะมีเป็นอันแรก StringLauncher ครับ จะเป็น launcher เชือก
อืม
แล้วไม่ต้องเอาสายเสียบกลับเข้ามา มันจะกลับมาเองครับ
อ๋อโอเค อ่าอันเนี้ย
อันที่สอง
มันก็เหมือนกันเนี่ย
มันแตกต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นหมุนซ้ายครับ
อ๋อแล้วเราจะรู้ได้ไงไหนหมุนซ้ายไหนหมุนขวา
ก็ดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยครับ
อืมอ๋อนี่ไงถ้าเกิดเป็น
มันจะสั้นกว่า
ตัวหมุนซ้ายมันก็จะมีตัว L ตรงนี้อ่าแล้วถ้าเป็นหมุนขวาลูกเขาจะหมุนขวาหน่อย หมุนขวาก็คือปกติทั่วไปเนาะก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีตัว L แล้วก็สังเกตง่ายๆยังไงนะ
แถบมันจะยาวกว่า
แถบสีดำ อ๋อถ้าเป็นปกติแถบสีดำยาวกว่าขอดู หมุนซ้ายหน่อยลูก อ๋อแต่ถ้าไม่หมุนซ้ายมันจะดำไม่สุดแบบนี้เนาะ อ๋อโอเคอ่ะแล้วตัวที่สามอ่ะ
เป็น hook launcher ครับ
อืมเอานี้เท่จังเลย
มันไม่ต้องใช้ grip มันยาวมาให้อยู่แล้วครับ
อ๋อ แล้วตัวที่สี่อ่ะ
อันที่สี่มันมีสายเหมือนกันครับ แต่สายมันจะสั้นกว่า
อ่า อ่าฮะ
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วค่อยๆเสียบสายเข้าไปแล้วก็
ดึงอย่างนี้อ๋อ
ชูด ได้เลย
โอเคแล้วไอ้กันการเนี่ยอะไรสีดำๆกันการเนี่ย
อ๋อ มันคืออุปกรณ์เสริมครับ
อืม
สำหรับคนที่ไม่ถนัดเล่นอย่างนี้ เล่นเปล่าๆ
อือฮึ
ให้เอามาใส่อย่างนี้ได้แล้วแต่คนถนัดดึงมือซ้ายก็ใส่อย่างนี้ได้
อือฮึ
ถนัดดึงมือซ้ายก็ ให้พลิกไปทางซ้าย แล้ว กดลงเลื่อนเข้ามา
อืม
ให้มันดัง
อ๋อ
แค่นั้นเองแล้วก็ใช้มือขวาจับกริป แล้วก็ดึงด้วยมือซ้ายได้
อ่าโอเคก็
ถนัดดึง ตรงๆ ก็สังเกตทุกคนก็น่าจะสังเกตอยู่แล้ว มันจะมีเหมือนตรงนี้ ripcord ก็จะมีเหมือนกันครับ ให้เอามาใส่อย่างนี้ได้สำหรับคนที่ถนัดทั้งสองมือ บางทีเล่นมือนู้นมั่งเล่นมือนี้มั่งสลับไปสลับมา ก็เล่นอย่างนี้ได้ครับ
อืม
เป็นแท่ง
ก็เท่ากับว่ามันมีทั้งหมดสามด้านเลย
ใช่
แบบนี้แล้วแต่ว่า
คนจะถนัด
แล้วแต่ว่าจะถนัด
แล้วก็ดึงมือขวา
ด้านไหนเนาะ ก็ใส่ได้ทั้งสามด้านเลย อืมโอเค
ดึงมือขวาก็
อ่าโอเค ได้ครับผมงั้นก็วันนี้แค่นี้เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตแจ้งอีกทีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ